สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่สวยก็ จะมายกคลิปนะคะ เป็นนาทีทองเป็นผ้าถุงนะคะ คุณแม่จะให้โปรโมชั่นเป็นนาทีทองในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นฝากช่องด้วยนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครค่ะ โทรหาคุณแม่นะคะ ถ้าท่านเห็นช่องคุณแม่ขึ้นปิ้งที่ท่านติดตามนะคะ ให้ท่านโทรหาคุณแม่เลยชอบสินค้า ผืนไหนรายไหนนะถูกแน่นอนค่ะ ของดีประจำจังหวัดสกลนครนะคะ 081 ค่ะ 380 4338 โทรหาแม่สวยเลยนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนโทรหาคุณแม่เลยนะ คลิปนี้เป็นคลิปฝ้ายเขียนมือนะคะ เป็นคลิปผ้าฝ้ายเขียนมือนะคะ สวยมากถูกมากถูกมาก ดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดเข้ามานะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่ด้วยนะคะ ช่องไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้เป็นโครงการช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ ท่านเข้ามาในช่องนี้ได้ชมของถูกแน่นอนนะคะ มีแม่ค้าพูดเจ้าเจ้าเจ้าอยู่ตรงนี้นะ เริ่มแบ่งปันแล้วนะคะ ผ้าคามของดีสกลนครนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือแท้เลยนะคะ เป็นฝ้ายกระตุยนะคะ เป็นฝ้ายกระตุยนะคะ เป็นฝ้ายกระตุยที่ทอด้วยดอกฝ้ายแท้ๆเลยนะ ทอด้วยดอกฝ้ายแท้ๆเลยนะ ผืนนี้นะคะผืนนี้ คุณแม่โปรโมชั่นท่านนะจากราคา1,200นะคะ เหลือผืนละ700 บาทนะคะผืนละ700 บาท วันนี้วันเดียวนะคะวันนี้วันเดียว วันนี้วันเดียวนะคะของน่าจะไม่ถึง2 เมตรเท่าไหร่นะอาจจะขาดเพราะว่าชาวบ้านเอามาแบบนี้นะคะแต่ตัดกระโปรงได้ ตัดเสื้อได้นะคะผืนละ700 บาทคุณแม่ไม่มีรหัสนะคะ แต่เป็นฝ้ายเขียนมืออย่างดีนะคะลายดอกพิกุลผืนละ700 บาทนะคะผืนละ700 บาท คุณแม่ขายให้หมดลดให้สุดเลยนะ ยกวันนี้วันเดียวต่อไปก็จะเอาไปตัดกางเกงขายแล้วนะคะตัดกางเกงขายไปตัดเสื้อยูกะตะขายแล้วนะคะ ตัวนี้ลายนาคไต่เครือนะคะนาคไต่เครือหรือลายรวงผึ้งนะคะสวยมาก วันนี้คุณแม่จะยกวันเดียวนะคะยกวันนี้วันเดียวรีบ F เลยนะคะ ถ้าไม่หมดเอาไปตัดเสื้อยูกะตะหรือตัดกางเกงขาบานมาขายสวยมาก สวยมากๆนะคะเป็นฝ้ายเขียนมือแท้เลยนะเป็นฝ้ายเขียนมือแท้นะคะผืนละ700 บาทถูกมากค่ะ ผืนนี้เป็นลายสะเก็ดทำนะคะตัวนี้เป็นกระตุยนะคะเป็นกระตุยนะคะเป็นกระตุยลายสะเก็ดทำนะคะ คุณแม่ให้นาทีทองเลยนะคะหลังจากทำบุญมานะคะเอาบุญมาฝากเอาผ้าคามสวยๆฝากท่านเลยนะ เอาบุญมาฝากเอาผ้าคามสวยๆฝากท่านเลยตัวนี้เป็นฝ้ายกระตุยดอกฝ้ายแท้สีนี้เลยนะคะ ดอกฝ้ายแท้สีนี้เลยนะ ดอกฝ้ายแท้สีนี้เลยนะคะ ผืนละ700 บาทนะคะผืนละ700 บาทท่าน F เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ทำไมคุณแม่ใส่ผ้าเสบียงนะเดี๋ยวจะได้แตกต่างจากคลิปเมื่อกี้นี้แต่ว่าอุ้ยคนละคลิปกันนะวันนี้เป็นนางงามนะคะนางงามประจำจังหวัดสกลนครนะ เป็นสาวงามประจำจังหวัดสกลนครค่ะ เป็นนางงามนะคะทำเป็นผ้าสบายผ้าพันคอก็ทำเป็นผ้าสบายได้นะคะหลายท่านบอกโอ้ยอยากหาซื้อผ้าสบายไม่ต้องซื้อผ้าสบายค่ะท่านมีผ้าพันคอท่านก็สามารถทำเป็นสบายนางงามได้เลยนะคะเป็นสบายนางงามได้เลยนะคะโอ้นี่ลายดอกพิกุลใหญ่นะคะลายดอกพิกุลใหญ่ค่ะ สวยงามมากนะคะผืนละ700 บาทนะคะ ผืนละ700 บาท ตรงละ700 บาทตรงก็คือผ้าสิ้นผืนหนึ่งนะคะหนึ่งตรงก็คืออะไรคือตรงนะใครตอบถูก มีรางวัลให้นะหนึ่งตรงคืออะไรคือหนึ่งผืนนะคะ หนึ่งตรงคือหนึ่งผืนนะคะหนึ่งตรงคือหนึ่งผืน ค่ะผืนสุดท้ายแล้วนะคะตัวนี้ลายรวงผึ้งค่ะลายรวงผึ้งนะ ลายรวงผึ้งหรือนาคไต่เครือนั่นเองนะคะนาคไต่เครือก็คือเป็นตัวนี้นะคะเป็นรวงผึ้งนะคะเป็นรวงผึ้งนะหรือสร้อยดอกหมากลายเดียวกัน ผืนละ700 บาททั้งหมดมีกี่ผืนลูกดอย
1 2 3 4 5
มี5ผืนนะคะมี5ผืนนะคะผืนละ700เอฟหมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วมีผืนหนึ่งนะคะตัวนี้ หมดแล้วหมดเลยเป็นนาทีทองเลยนะคะ มี3เม็ดสวยสวย ตัวนี้เป็นฝ้ายเส้นใหญ่หมดแค่นี้นะคะ หมดแค่นี้เป็นผ้าลายเชิงเส้นใหญ่สวยมาก เม็ดละ800นะคะแต่วันนี้คุณแม่ขาย400มี3เม็ด4 32นะ4 32คือ1,200นี่เอง1,200คือ3เม็ดค่ะสวยมาก ท่านจะตัดได้1ชุดเลยนะท่านจะตัดได้1ชุดเลย มีผืนเดียวชิ้นเดียวอยากได้หลายผืนไม่มีค่ะมีเท่านี้ ค่ะรีบ F เลยนะคะรีบ F เลยนะคะ 1,200 บาทมีชิ้นเดียว หมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วนะคะ 1,200 บาทผ้าลายเชิงนะคะฝ้ายเข็นมือเส้นใหญ่ค่ะ ต่อไปผืนนี้ นาทีทองนะคะจากราคา 1,800 นะคะ จากราคา 1,800 บาทนะคะ คุณแม่โปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่ 1,100 นะ 1,100 นะคะ 1,100 ขายเอาแต่ต้นทุนขาดทุน100 บาทปกติจะขายที่ 1,500 1,300 นะคะเป็นฝ้ายเส้นใหญ่นะคะ กระตุยเส้นใหญ่นะคะ 1,100 บาท วันนี้วันเดียว 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาทตัวนี้มีรหัสค่ะ A อะไรก็ไม่รู้ไม่มีรหัส แต่ว่าเป็นฝ้ายเส้นใหญ่นะเป็นฝ้ายเส้นใหญ่ของบ้านคำขาเลยนะ 1,100 บาทนะคะ ค่ะ AA พรีเมียมนะคะ 1,100 บาทนะคะเส้นใหญ่มากตัดเสื้อยูกะตะก็สวยตัดอะไรก็สวยค่ะ ตัดอะไรก็สวยนะคะโปรโมชั่นท่านผืนละ 1,100 บาทค่ะ ท่านรีบ F ไว้เลยนะคะ วันนี้วันเดียวนะคะลายดอกพิกุลค่ะ ลายดอกพิกุลแต่คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะท่านต้อง F นะคะท่านต้อง F นะคะแคปไลน์โทรหาคุณแม่ได้เลย 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาท ตัวนี้ลายตัว S นะคะ ตัวนี้ลายตัว S นะคะ 1,100 บาท ลายตัว S ลายขอพระราชทานค่ะแต่เป็นฝ้ายเขียนมือลายจะเป็นแบบนี้นะคลาสสิกนะคลาสสิกสิกหรือสิก
สิบ
คลาสสิกพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น <laughs> คลาสสิกนะพูดไม่เป็นก็อยากพูดกับเขาเด้อ ราคาคุณแม่ติดหน้าร้านไว้ 1,700 นะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่ค่ะ เป็นฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่ตัดอะไรก็สวยนะ ตัดอะไรก็สวยนะคะสวยมากลายหมี่โบราณ ลายหมี่โบราณราคานี้คุณแม่ขาดทุนนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ สวยค่ะสวยมาก 1,100 บาทนะคะท่านต้อง F นะคะ ท่านต้อง F หน้าโทรหาคุณแม่เลยนะคะ วันนี้ยกให้นาทีทองนะคะบุญมาฝากด้วยนะคะตัวนี้เป็นปุกปุยออนไลน์สวยมาก สวยมากนะคะลายสวยมาก 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาทแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะ081ค่ะ380 4338นะคะ380 4338ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีกระตุยแซมนะคะ ตัวนี้มีกระตุยแซมลายสวยค่ะลายสวยมาก ของจริงนี่สวยมากนะคะเป็นกระตุยแซมนะคะลายใบโพใหญ่นะคะลายใบโพใหญ่ 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาทค่ะ สวยงามมากนะคะสวยงามมาก สวยงามมากนะคะ 1,100 บาทค่ะ 1,100 บาทนะคะ FC ท่านใน FF ได้เลยราคาโปรโมชั่นค่ะ ซื้อไว้นะคะยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มยิ่งซักยิ่งสวยค่ะ อันนี้ลายสมอเรือ ลายสมอเรือค่ะ ลายสมอเรือนะคะสวยมากค่ะของจริงนี่สวยนะคะของจริงนี่สวยมากเลยนะ เหลือ2ผืนสุดท้ายนะคะ คุณแม่ขออนุญาตยกเท่านี้นะคะวันนี้ คุณแม่จะกลับไปนอนเมื่อวานจะกลับมาจากระยอง กลับมาจากชลบุรีถึงบ้านตี 3กว่าจะได้นอนตี 4นะคะ6 โมงก็ตื่นขึ้นมาเอาขนมไปฝากลูกๆบาสโลบนะคะตอนเช้า วันนี้ก็ เอาขนมนะคะซื้อขนมมาฝากอันนี้ลายดอกพิกุลค่ะไปฝากให้ลูกๆนะคุณแม่ไปชลบุรีมีอะไรมาฝากให้ลูกกินหรือเปล่านะคะลูกเยอะนะ คุณแม่สวยลูกเยอะนะคะลูกเยอะนะ ลายชัดสวยมากนะคะ F ไปเลยนะคะ สวยมากค่ะสวย1,100เท่านั้นค่ะ1,100เท่านั้นนะคะ1,100 บาทเท่านั้นเองค่ะผืนนี้คือผืนสุดท้ายนะคะผืนนี้คือผืนสุดท้ายนะอยู่ข้างหลังแม่ก็ขายนะคะผืนนี้1,000ค่ะผืนนี้1,800นะคะยาว3 เมตรเลยนะ ยาว3 เมตรเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้คืนนี้ทั้งคืนเลยนะคะก็ ไม่ยกอีกแล้วนะคะเพราะคุณแม่จะขออนุญาตพักผ่อนนะคะ FC หลายท่านก็โทรมาแม่สวยพักผ่อนหน่อยนะคะพักผ่อนให้เยอะๆนอนเยอะๆนะดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะ แต่คุณแม่ก็คิดถึง FC นะคะก็ลงคลิปให้ท่านได้ของถูกกันพรุ่งนี้มีไลฟ์สดนะคะพรุ่งนี้มีไลฟ์สดนะคะคุณแม่สวยกราบขอบคุณ FC สายบุญนะคะท่านก็เป็นกำลังใจแม่สวยตลอดมาเวลาคุณแม่ท้อเวลาคุณแม่ดอยนะคะเขาเรียกว่าดอยนะ ดอยเจออะไรปะทะเข้ามานะคุณแม่ก็มี FC นะคะเป็นเกราะกำบังนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะพอคุณแม่ยกกล้องคุณมาคุณแม่ก็สดชื่นนะไลฟ์สดไม่ได้ขายไม่เป็นไรนะขายได้ก็ยิ่งขอบคุณไม่ได้ขายท่านก็ทักทายเข้ามาหาคุณแม่เลยนะคะเป็นกำลังใจกับคุณแม่นะคะคุณแม่ก็มีพลัง ก็จะ ได้ยืนหยัดช่วยเหลือชาวบ้านนะคะได้ส่งต่อสิ่งดีๆผ้าสกลให้กับ FC ได้ใช้ของถูกแล้วชาวบ้านก็มีรายได้นะคะต้องกราบขอบคุณ FC สายบุญค่ะสวัสดีนะคะนอนหลับฝันดีค่ะ081ค่ะ380 4338แม่สวยสกลนครนะคะขอบคุณค่ะ